ครับผมผู้ใหญ่บุญสร้างการเพชรหมู่ที่ห้าตำบลบ้านนาอำเภอเมืองจังหวัดชุมพรครับผม
ค่ะ ก็คือแปลงนี้ที่จริงมันเป็นอ่าเขาเรียกว่าเป็นแปลงสาธิตของทางบริษัทด้วยก็คือเรามาทำต้นที่แก้ไขปัญหาโรคไฟท็อปไว้
ครับผม
และตอนนี้คือผู้ใหญ่ได้ใช้ปุ๋ยของเขาเพชรแล้วก็ผลิตภัณฑ์เนี่ยเกือบจะทุกตัวแล้ว
ครับผม
วันนี้เราเลยเข้ามาติดตามผล
ใช่
หนึ่งปีที่ผ่านมาครบปีนะคะ ที่ผู้ใหญ่ได้ใช้ปุ๋ยของเขาเพชรก็คือช่วงแรกๆที่เราเจอกันนี่คือ
ครับ
ผู้ใหญ่จะใส่เป็นปุ๋ยเขาเพชรหกสามสาม
หกสามสามครับ
ตอนนั้นเป็นระยะไหนคะผู้ใหญ่
ตอนนั้นระยะใบอ่อน
ก็คือต้องการให้ฟื้นต้นแล้วก็ให้แตกใบอ่อน
ฟื้นต้นครับ ครับผม
แล้วก็ตอนนั้นคือมันมีปัญหาในเรื่องของไฟท็อป
ไวท็อปเชอร่า
อืม
มากเลยครับ
ตอนนั้นเป็นสักประมาณกี่ต้นคะผู้ใหญ่
ตอนนั้นเป็นประมาณสักยี่สิบฝาต้นครับ
ยี่สิบกว่าต้น
ครับ
ก็ใช้เทคนิคในเรื่องของการใช้ปุ๋ยเขาเพชรหกสามสามนะคะ เข้าไปบล็อกเชื้อในดิน
ครับผม
บริเวณทรงพุ่ม แล้วก็ฉีดพ่นฮอร์โมนทางใบก็คือ
ครับ
เค ที วัน
ครับ
ใช่ไหมคะผู้ใหญ่ก็มีการฉีดพ่นในเรื่องของแผลบาดแผลที่เป็นแผลไฟท็อปที่เปลือกอะค่ะ
ตอนนี้ครับตอนนี้ครับ
ด้วยฮอร์โมน
ครับผม
เค ที วัน ด้วย
ครับผม
ทีนี้ค่ะพอมาถึงปัจจุบันครบประมาณปีกว่าๆแล้วที่ผู้ใหญ่ใช้
ใช่ใช่
แล้วก็มีความมั่นใจในการใช้มาต่อเนื่องถึงวันนี้ ขอสอบถามหน่อยค่ะในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงไฟท็อปที่เคยเป็น ยี่สิบ กว่าต้นเมื่อปีที่แล้ว ปัจจุบันเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนตอนนี้หายเกือบหมดแล้วนะ
หายเกือบหมดแล้วหนึ่งปีที่ผ่านมา
เกือบหมดแล้วครับ
ยี่สิบ กว่าต้นนี่คือหายใช่ไหมคะ
คือหายหมดแล้ว
อืมอันนี้นะคะคือการเปลี่ยนแปลงของปุ๋ยที่สามารถบล็อกเชื้อได้จริงก็คือ
ครับผม ครับ
ปุ๋ยเขาเพชรหกสามสามตัวนี้
ครับ
ใช้ในเรื่องของการสร้างใบรักษาไฟท็อปในดินนะคะ
ใช่
ทีนี้ค่ะมาถึงในอีกช่วงหนึ่งนะคะ ถึงปัจจุบันนี้ สิ่งที่มันเปลี่ยนแปลงหลังจากที่เราใช้ปุ๋ยไปแล้วเนี่ยค่ะ มีอะไรเกิดขึ้นบ้างคะผู้ใหญ่
ครับสภาพของดิน
อืมค่ะ
ดินเนี่ยจะหลวมจะฟูแล้วก็มีตะไคร่สีเขียว
อ๋อค่ะ
จะมีตะไคร่สีเขียวอยู่ตามต้นเลยครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ต้นที่ว่าฉีด เค ที วัน ที่ว่าเป็นแผลที่ว่าฉีด เค ที วัน นะมันจะเป็นสีเขียว เขียวขึ้น
อืม ก็คือขอขยายความของผู้ใหญ่นิดนึงก็คือในเรื่องตรงแผลที่เราขูดเนื้อเยื่อออกใช่ไหมคะ
ครับ
พอฉีดฮอร์โมน เค ที วัน ไปแล้วตรงบาดแผลเขาก็คือมันจะเป็นเป็นขี้ตะไคร่สีเขียวเกาะคลุมไว้
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือเป็นของดีก็คือจุลินทรีย์ที่อยู่ในตัวฮอร์โมน เค ที วัน เนี่ยค่ะ
ครับ
เข้าไปบล็อกเชื้อแล้วก็รักษาโรคไฟท็อปบริเวณบาดแผลนั่นเองนะคะ
ครับผมผมก็ทำมาก็หนึ่งปีเต็มแล้วเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกว่าค่อนข้างจะ ค่อนข้างจะถูกใจแล้วแหละ
ถูกใจแล้วแหละนะคะ ก็ในเรื่องที่หนึ่งนะคะ คือดินฟื้นฟูขึ้น
<laughs> ครับ
สองคือสภาพต้นที่เป็นไฟท็อปนี่ดีขึ้น ถูกไหมคะสามารถทำใบได้
ดีขึ้นดีขึ้น ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในเรื่องของอ่าการทำดอกอ่ากำหนดให้เกิดให้เกิดตาดอกขึ้นมาอันนี้ขอสอบถามนะคะว่าทุเรียนที่ผู้ใหญ่ทำตอนนี้เป็นทุเรียนทำสารหรือเปล่าคะ
ครับ ครับ ทุเรียนทำสารครับ
ทำสารไปเท่าไหร่คะกี่เปอร์เซ็นต์
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ครับ
ใช้สารไปที่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คุณภาพดอกเป็นยังไงคะ ลักษณะดอก
คุณภาพ คุณภาพดอกนะ ดอกยาว สีสวย สีเข้ม แล้วก็ดู
อืม
เขาเรียกอะไรนะ วิ่น ถ้าเป็นภาษาใต้เขาเรียกวิ่นนะ
อ่าพูดพูดได้เลยค่ะ
<laughs> วิ่นหรือว่าโคนดอกน่าสมบูรณ์
อืมโคนดอกสมบูรณ์
แข็งแรงมากเลยครับ ครับ
แล้วลักษณะดอกนี้เป็นยังไงไหมคะ
ลักษณะดอกนี่ใหญ่
อืมดอกใหญ่
ใหญ่แล้วก็ขั้วนี่ยาวมากเลยครับ
ขั้วยาวขั้วเหนียวไหมคะ
ครับ ขั้วเหนียวครับ ขั้วเหนียว
ขั้วเหนียวอันนี้คือต้องขอแนะนำเลยค่ะว่าการที่ทำให้ขั้วเหนียวก็คือตัวนี้เลยค่ะ ตัวฮอร์โมน เค ที ทู ทำให้ขั้วยาวขั้วเหนียวถึงจะเป็นทุเรียนทำสารก็สามารถยืดขั้วให้ขั้วยาวได้
ใช่ครับผม
อันนี้เกษตรกรที่ทำสารไม่ต้องห่วงเลยค่ะว่าจะได้ทุเรียนขั้วสั้น
ครับ
แถมขั้วเหนียวอีกต่างหาก
ใช่
ถามหน่อยค่ะว่าตอนนี้ดอกที่ออกมานี่ผู้ใหญ่พึงพอใจมากน้อยแค่ไหนคะ
ผมผมผมพอใจมากๆเลยครับ เพราะว่าเท่าที่เคยเห็นมาไม่เคยเลยที่ว่าดอกใหญ่ขนาดนี้ที่ทำสารนะ
อืม อืม อืมค่ะ
ใช่
แล้วการติดดอกนี่คือติดเยอะไหมคะผู้ใหญ่
ติดดอกติดเยอะมากๆเลยครับ ติดต้องปิดทิ้งเลยครับ
อืม ก็คือต้องเอาซอยทิ้งนะคะไม่งั้นนี่คือกิ่งกิ่งฉีกแน่นอนใช่ไหมคะผู้ใหญ่
ครับ ใช่ใช่
ก็จากที่ผู้ใหญ่พูดไปคือตอนนี้อยู่ในระยะดอกก็คือมีทั้งอาจจะเป็นมีมะเขือพวงใหญ่
ดอก บานกับ หางแย้
อ๋อมีดอกบานด้วยหางแย้ด้วย
ครับผม
มีหลายๆรุ่นนะคะแต่ว่ารุ่นนี้ก็คือรุ่นเป็นรุ่นที่ผู้ใหญ่เน้นมากๆเลยเพราะว่านอกฤดูราคานี่จะเป็นยังไงน่าจะร้อยห้าสิบขึ้นไหมคะผู้ใหญ่
ครับ ครับ ก็ตก ไม่รู้นะ ผมเรื่องนี้ผมผมไม่ ผมไม่คลิกเรื่องราคาได้
<laughs> ก็ ตอนนี้ผู้ใหญ่เป็นผู้ผลิตผลิตแล้วให้ได้ดกขนาดนี้แต่เราต้องมาติดตามต่อค่ะในเรื่องของการพัฒนาของดอกการพัฒนาของผลสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณท่านผู้ใหญ่มากๆนะคะที่ให้ข้อมูลแล้วก็พาดูสวนด้วยก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่มากๆค่ะ
ขอบคุณมากครับ